วันนี้นะคะเราจะมาสับมะพร้าวค่ะ นี่นะคะแนวสับ สับลงไปเลยค่ะ แล้วก็งะออก งะออก
งะด้วยถาง
สับไปเรื่อยๆนะคะ สับไปจนครบเลยค่ะ
จนครบจนรอบ
สับไปจนหมดจนรอบหน่วยเลยค่ะ เครื่องมืออุปกรณ์ในการสับมะพร้าว ไม่เปลืองแรงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปอกเปลือกออกค่ะ
โอ้โห
ลูกใหญ่มากเลย ลูกใหญ่มากเลยค่ะ มานี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ สับได้ตั้งหลายลูกแล้วค่ะ